เออ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะ เซอร์ไพรส์ ลูกสาวครับ เราไปดูกันนะครับ กำลังเดินขึ้นบันไดครับ เร็ว ลุกขึ้นมา เร็วป้าป้าเอาอะไรให้เร็ว ไปหยิบในกระเป๋าดิ ไปหยิบในกระเป๋าป้าป้าดิป้าป้าเอาอะไรมาให้
อหย่าง เอามากูเบิ่งดูสุรักชักให้กังหมานี่สุดตัวกู ห้าเนี่ย ไม่ใช่ไงทำกันดี
<laughs> กล้องเก่าหนูอยู่ไหน
ฮะ
กล้องเก่าหนูอยู่ไหน
หนูไปไว้ไว้ไหนแล้วไม่รู้
ไปเอาการ์ดมาใส่
เงินให้ไปซื้อกินก็ไปซื้อแล้วนะอะไรลูก
ไงถูกใจไหม ถูกถูกใจไหม เอารีวิวหน่อยดิ
ป๊าใส่ ใส่ซิมโทรศัพท์ได้ไหมอะ